คาราย ขอให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันปลงพระกรรมฐาน พร้อมๆกัน อนิจจา วัฏสังขา รา อุปา ทวายธรรมิโน โอ ปะหะทิตวา ติโต สหันติเอ สังโฆ ปัสสะโมหะสุโข ทิตวาหะติโต สหันติเอ สังโฆ ปัสสะโมหะสุโข ลา อุปหะทวายธรรมิโน โอ ปะหะทิตวาติโต สหันติเอ สังโฆ ปัสสะโม สุโข พระมหากรุณาธิคุณ ต่อพระองค์ท่าน สักสองสามนาทีโดยประมาณ เมนาปุญญากรรมเอนา โดยบุญเนียปุติ ลา อุปัชฌาปุ รุคุณ อาจาริโยปะคาราจา พระครูสิริภัทรประยุทธ์ รองเจ้าหน้าอำเภอสูงเนิน เป็นประมุขเป็นประธาน ขอเจริญพรท่านนายอำเภอสูงเนิน ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องศรัทธาสาธุชน ทุกท่าน วันนี้ เราได้ร่วมกันสวดพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวัน นวมินทรมหาราช พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่ง มติของมหาเถรสมาคม ได้กำหนดให้วัดทั่วประเทศ ได้ร่วมกัน สวดพระพุทธมนต์ เพื่อน้อมถวาย เป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน คณะสงฆ์อำเภอสูงเนิน ร่วมกับ ท่านนายอำเภอสูงเนิน หัวหน้าส่วนต่างๆโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูถาวรจิตจารักษ์ เจ้าคณะอำเภอสูงเนิน ได้กำหนด ที่วัดมะเกลือใหม่แห่งนี้ สืบเนื่องจาก วัดมะเกลือใหม่เป็นสถานที่ ประกอบพิธี ในช่วงที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคต เราได้จัดกิจกรรม ถวายเป็นพระราชกุศล ให้กับพระองค์ท่าน ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัดมะเกลือใหม่นี้ ได้จัดสวดพระอภิธรรม ถวายพระองค์ท่าน เป็นเวลาถึง หนึ่งร้อยวันเต็ม ในช่วงที่ พระองค์ทรงสวรรคต นอกจากนี้ ยังได้จัดกิจกรรมที่สำคัญ ถึงสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งก็คือ จัดโครงการ การบรรพชาอุปสมบท ถวายเป็นพระราชกุศล ในโอกาสที่สวรรคต ครบห้าสิบวัน ครบห้าสิบวันเนี่ยมีผู้ที่ เข้ามาบรรพชา อุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศล ถึงหนึ่งร้อยหกสิบสามรูป หนึ่งร้อยหกสิบสามรูป ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ ของอำเภอสูงเนินที่ เราได้จดจำ ร่วมกัน นอกจากนี้ ครั้งที่สองก็คือ ในข่าวที่ ออกพระเมรุ พระราชทานเพลิงศพ พระศพของพระองค์ท่าน คณะสงฆ์อำเภอสูงเนินก็ได้จัดบรรพชาอุปสมบทเป็นครั้งที่สอง ครั้งนี้ มีผู้มา ร่วมบรรพชาอุปสมบท ห้าสิบแปดท่าน ห้าสิบแปดองค์ ซึ่งก็ เป็นผู้ที่มีศรัทธา และก็ตั้งใจที่จะ บรรพชาอุปสมบท นับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มา จนกระทั่งถึงบัดนี้ วันนี้ก็ครบ เจ็ดปีเต็ม ของการ สวรรคตของพระองค์ท่าน นอกจากนี้ ทางรัฐบาล ก็ได้ประกาศ ให้วันนี้เป็นวันสำคัญของชาติ ก็คือเป็นวัน นวมินทร์มหาราช ซึ่งน้อม ระลึกนึกถึง พระมหากรุณาธิคุณ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างที่ท่านทั้งหลาย ได้ทราบแล้ว ฉะนั้นในนามของคณะสงฆ์อำเภอสูงเนิน ในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอสูงเนิน ก็ขอขอบพระคุณ คณะสงฆ์ทุกรูป ขอเจริญพรขอบคุณอนุโมทนา กับท่านนายอำเภอ กับหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องศรัทธา สาธุชนทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพี่น้องชาวมะเกลือใหม่ ที่เป็นฐานหลักในการจัดกิจกรรมในวันนี้ จึงขอ อนุโมทนาขอบคุณมาณโอกาสนี้ก็ขอเจริญพรอนุโมทนาต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านได้น้อมจิตน้อมใจตั้งอกตั้งใจรับพรจากพระสงฆ์สืบต่อไป
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
ติโย วิวันจันตุสัพพะโรหังโก อินา สัตมห เต ภวะ
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ ท่านประธานในพิธีจะได้กราบองค์ประธานสงฆ์ค่ะ กราบเรียนเชิญทุกท่านนั่งค่ะ
พระเถรานุเถระ ทุกรูปท่าน เป็นผู้หัวหน้าส่วนราชการท่านผู้บริหารท้องถิ่นนะ เรียนท่าน บรรชาติศรีวัฒนศักดิ์ครับท่านประธานสภาการจังหวัดนครราชสีมานะ ฮะท่านประกามาศศรีวัฒนศักดิ์นะครับท่านที่ปรึกษา นายกองค์การจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านปลัดอำเภอ นะ และก็ท่านผู้มีเกียรติท่านนะที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราได้มาร่วมกันในการสวด พระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลเนื่องในวัน นวมินทรมหาราชนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ท่านพระครูทราบคือท่านเจ้าได้กล่าวไปแล้วว่าเป็น ของมหาเถรสมาคมและให้ประเทศในการจัดพิธีนะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมในวันนี้นะครับตั้งแต่เช้านะเริ่มจากพิธีเจริญพุทธมนต์ให้กับองค์บาทที่อำเภอนะครับแล้วก็ต่อด้วยพิธีถวาย พวงมาลานะครับแล้วก็ช่วงบ่ายพิธี เจริญพระพุทธมนต์พิธีสวดมนต์พุทธมนต์ในครั้งนี้นะครับขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
มันงั้นต้องมงสองคนนั้นน่ะสี่บาทนั่นนะจ๊ะ อำเภอภูเขียว